กลับมาอีกครั้งนะครับ หนึ่ง ปีมีเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้า ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ เพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิก นำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คูณหนึ่งนะครับ บทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ในที่สุดนะครับ เฟดก็ตัดสินใจนะครับ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ ในการประชุมในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเฟดน่าจะคงไว้มากกว่านะครับ แต่ว่าเฟดก็อ้างเหตุผลนะครับว่าเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยนะยังมีโอกาสที่จะผงกหัวขึ้นนะ มันยังไม่ตายนั่นเอง ซึ่งพูดในเชิงของทฤษฎีก็เป็นไปได้อยู่ เพราะว่าถ้านะความห่างนะระหว่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายกับเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันก็แน่ใจไม่ได้นะว่าเงินเฟ้อเนี่ยเอาอยู่แล้วโดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั่นเองนะครับ พันรอบนี้เนี่ยเฟดตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดันอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดสูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับ พูดอย่างง่ายๆ คือสูงกว่าในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด นะ สมัยที่เกิด Great Financial Crisis หรือว่า Great Recession ในปี สองพันแปด นั่นเอง สูงไปถึงย้อนในปี สองพัน นะครับ เรียกว่าฟองสบู่ ดอทคอม นั่นเองนะฮะ แล้วเฟดยังเปรยอีกนะครับว่าไม่ได้จบแค่นี้นะ มีโอกาสนะที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปอีกนะครับ ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ โอ้โห ถ้าเราจินตนาการนะ ด้วยอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่สูงนะ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าครั้งหน้าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สูงสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีประการแรกแล้ว บวกกับระยะเวลาของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายมาอย่างต่อเนื่องและคงไว้ยาวนานนะครับ หวาดเสียวนะครับคำว่าหวาดเสียวดูที่ inverted yield curve นะครับ ตัวนี้หวาดเสียวจริงๆ สัญญาณเตือนนะครับว่า inverted yield curve ของสหรัฐเนี่ยนะจุดสุดท้ายเนี่ยถดถอยเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือเมื่อไหร่เมื่อนั้น ดูยังไงครับ ดูที่ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับไอตัว สิบ ปีนะครับ ขณะนี้มันต่ำกว่าไอตัว ยี่สิบ ปีนะครับ ตอนช่วงช่วงใกล้เวลานะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะผมบอกว่า anytime possible คือมันจะดีดนะครับจากนะยิวของ สิบ ปีเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน และยิวของ ยี่สิบ ปีก็ลดลงอย่างฉับพลันรวดเร็วอ่ะพูดง่ายภายในข้ามคืนมันเกิดขึ้นได้เลยนะครับวันนี้เป็นสัญญาณเตือนสำหรับผมแล้วนะหวาดเสียวนะผมใช้คำว่า anytime possible แล้วกันนะนับจากนี้ไปนะครับไม่ต้องรอถึงกันยายนนะนะนับจากนี้ไปอะไรก็เกิดขึ้นได้ inverted yield curve นะมันส่งสัญญาณเตือนค่อนข้างชัดเจนนะครับเหลือเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ